สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายมีโปรดีๆมาฝากนะคะ กับเซตสี่ต้น หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็จะมีอยู่เซตหนึ่งนะคะที่สามต้น หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ละเซตเนี่ยจะมีต้นอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก่อนไปดูนะคะนี่นะคะฝ้ายจะให้มาชมต้นแม่นะคะ คือตอนโตเนาะของขุมทองนะคะ ต้นตอนโตของขุมทองนะคะ อันนี้คือขุมทองนะคะ ตอนโตเขาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กัดชมพูหวานๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะขุมทองนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งไกลทองนะคะ บอนสีไกลทองนะคะ ไม่ใช่ไกลทองประเสริฐเนาะเป็นไกลทองนะคะเขาจะมีความแบบ เนี่ยค่ะ กัดสีแดงแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ในเซตเนี่ยก็จะมีต้นลูกไอ้ต้นเบบีนะคะ ต้นเบบีมาด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีเซตไหนกันบ้างนะคะ จะเป็นเซตละ หนึ่งพัน รวมส่งไปเลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายพามาดูเซตแรกก่อนนะคะ เซตที่หนึ่งจะมีเซตเซตที่หนึ่งเซตเดียวนะคะ ที่มีสามต้นนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าขุมทองเขาเนี่ยใหญ่กว่าเซตอื่นนะคะ เห็นไหมคะ กัดสีสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ เซตแรกนะคะ เซตที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาทนะคะ จะประกอบไปด้วยบอนสีขุมทองนะคะ ต้นกัดสีแบบสวยๆเลยค่ะ แล้วก็ไกลทองนะคะ ที่โตมาที่ไฟให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ ไกลทองนะคะ แล้วก็มงคลทรัพย์ มงคลทรัพย์โตมาเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้นะคะ มงคลทรัพย์เนาะ อันนี้เซตที่หนึ่งนะคะ ใครสนใจขุมทองต้นใหญ่ๆก็เอาเซตนี้ไปนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่ากันทุกเซตค่ะ ต่อไปนะคะ เซตที่สอง เซตที่สองมีสี่ต้นนะคะ จะประกอบไปด้วยขุมทองหนึ่งต้นแบบนี้นะคะ ขุมทองไซส์แบบนี้ นะคะ ขุมทอง เมืองนครพนมนะคะ ไกลทองนะคะ ไกลทองนะ แล้วก็ มงคลทรัพย์ต้นนี้ค่ะ นี่นะคะ สี่ต้น หนึ่งพันนะคะ เซตที่สอง อ่าเดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะคะ ทางหัวข้อคลิปนะคะ แอดไลน์ไม่ได้นะ ถ้าแอดไลน์จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งเดี๋ยวฝ้ายให้ไว้เหมือนกันนะคะ เซตที่สามขุมทอง เมืองนครพนมนะคะ ไกลทอง แล้วก็มงคลทรัพย์นะคะ เซตที่สองกับเซตที่สามเนี่ยจะเหมือนกันเนาะ ต่อไปเซตที่สี่ บอนสีวังทองค่ะ ใครชอบวังทองนะคะ กัดสีแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไกลทอง แล้วก็ไทยนิยมนะคะ แล้วก็นางเสือดาวค่ะ นางเสือดาวนะคะ เซตที่สี่ค่ะ ต่อไปเซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้าจะประกอบไปด้วย บอนสีเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ นี่ค่ะเจ้าฟ้ากุ้งนะ ไกลทอง ไทยนิยม แล้วก็นางเสือดาวนะคะ ใครสนใจนะคะ มีทั้งหมดห้าเซตนะคะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ แบบนี้เลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ อันนู้นตอนโตนะคะ จะเป็นขุมทองกับไกลทองเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปซูมดูนะคะ ให้ดูใกล้ๆก่อน ให้ดูไกลๆก่อนนะคะ ห้าเซตของเรานะคะ แล้วก็ไปดูต้นตอนโตของเขานะคะ ต้นนี้ขุมทองค่ะ สวยจังเลยนะคะ ขุมทอง แล้วก็ไกลทองก็สวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ คุ้มทุกเซตเลยนะคะ เฉลี่ยแล้วตกต้นละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง รวมส่งให้นะคะ จัดส่งมีบริการปลายทางด้วยนะคะ ตกต้นละ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ขุมทองก็ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ อ่า วันนี้ฝ้ายลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ